ตรงนี้ก็ไม่มีมันจะเจอไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย นี่ ไม่ใช่อ่ะ มันอยู่ไหนวะ ผี ผีหลอก อย่ามาหลอกมาหลอนมันเลยพันกลัวแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตไปไกลๆพันเลยนะเดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะพันกลัวแล้วอย่ามาหลอกมาหลอน
พี่เองพัน
พันพี่ไหน
พัน ลืมตาดูสินี่พี่ประคองเองพัน
พี่ประคอง พี่ประคอง
ใช่
พี่ประคองกลัวพันกลัว
พันพัน
อะไร
พันจ๋า
จ๋า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วคทาสิงห์ล่ะฮะ พันเอามาไม่ใช่เหรอ อยู่ไหน
พี่ พันขอโทษ กอดพันหน่อยพันกลัว
คทาสิงห์อยู่ที่ไหนฮะ จำได้ไหมตกตรงไหนพัน
จำไม่ได้เลยอะพี่
แล้ววิ่งมาทางไหนฮะ
พันก็ตกใจพันก็โยนไปแถวนี้เนี่ยแหละ มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ
หาไอ้นี่กันอยู่ใช่ไหม
ไอ้สุธา แกถูกจับแล้ว เพราะฉันมีพยานหลักฐาน ที่ระบุว่าแกเป็นคนฆ่าผู้ใหญ่เพิ่ม
ไม่ต้องใช้หลักฐานหรอก ฉันสารภาพเองก็ได้
หลบไปก่อนพันไป
ฉันนี่แหละที่ฆ่ามัน
มีดีแค่นี้เองเหรอฮะ
พี่ พี่ประคอง พี่ประคอง
ปวดท้อง
พี่เป็นอะไรอ่ะ
มันไม่เป็นอะไรมากหรอก ก็แค่หนังควายแผ่นเดียว แต่มันจะโตในท้องขึ้นเรื่อยๆจนท้องมันแตก
แกมีเวลาวันเดียว หาสิรินดามาให้ฉัน แล้วฉันจะแก้อาคมให้แก
ไอ้สุธา
สุธา
ทำไมถึงแก้อาคมมันไม่ได้ วิชากองไต
ช่วยพี่ประคองไม่ได้ใช่ไหม
วิชากองไต คือสุดยอดของวิชา ใครผูก คนนั้นต้องเป็นคนแก้
นายสุธา นายสุธา เขาบอกว่าถ้าจะให้พี่ประคองหาย เราต้องพาคุณสิรินดาไปให้เขา
ไม่ ไป นายอย่าพาคุณสิรินดาไปให้มันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น เธอไม่ได้กลับมาแน่
ฉันจะไป จะได้รู้กันสักที ว่าถ้าต่อคทาสิงห์ได้แล้วอะไรจะเกิดขึ้น
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ถ้าคนที่ใช้อำนาจ